สวัสดีครับพี่น้องครับพอกันอีกแล้วครับกับลุงคมคนอุบลครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปนะครับคำตากล้าครับมื้อนี้สิไปเยี่ยมยามน้องทรายครับบ่าวนิพลคำตากล้า แล้วก็บ่าวเอนะครับนะครับ ที่คำตากล้านะครับกำลังออกจากเซกาเลยครับกำลังออกจากเซการถแล่นตามถนนสายเซกาน้องหิงอยู่ครับ อีกประมาณสามสิบนาทีก็สิฮอดอยู่ครับบ่ไกลกันเนาะครับเนาะนะครับนัดเพิ่นไว้แล้วครับว่าสิพยายามเพิ่นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาจากเซกานะครับสิมาถึงสี่แยกไอ้สามแยกนะครับเนาะสามแยกบ้านหนองหิ่งครับขั้นแมันเดียวซ้ายนี่ก็สิไปอำเภอคำคำตากาครับคำตากาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะถ้าเลี้ยวขวาก็สิไป ไปบึงกาฬครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็ลูกคมขับรถมานะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปหาบ่าวนิพนธ์นะครับบ่าวนิพนธ์บ่าวเอนะครับน้องปินน้อง TL ครับอีกประมาณจักสิบหานาทีก็ฮอดครับคำตากล้าบ่ไกลครับพี่น้องครับ
ดำเนินรายการ
คำตากล้านะครับวันนี้ลุงคมมาเยี่ยมบ่าวนิพลคำตากล้าครับบ่าวเอครับ
ครับ
ครับ
บ่าวเอวันหน้า เพิ่นบ่ได้เมื่อบ้านอยู่ <laughs> ยังบ่กลับบ้านไปหาน้องเย็บอยู่ <laughs> ทำงานซอยกันซอยกันอยู่ก็อายใต้เพิ่นนะครับ
ครับ ยังบ่ได้กลับ
ครับ
แล้วภารกิจพุ่นล่ะครับจังซี่แล้วจัง
เดี๋ยวภารกิจกันครับ
ครับนี่เนาะอันน้องเอเอิ้น
สิได้เมื่อ
ต้มไก่ครับ
ว่าบ่าวเอมาครับฝาก
ครับ
เอ้ยบ่เอก
ช่องเลยเด้อบ่าวเอเด้อฝากช่องให้เนี่ย
ใส่ขอแค่ด้ามคือเออ
สวัสดีร้านอีสานดั้งเดิมเขา
ครับ ครับ
นี่คือ
ครับเอฟซีเพิ่นหลายรอบบ่าวเอเอาสิเพิ่นเพิ่น
วันนี้ต้มไก่นะครับ
ครับเอา
ต้มไก่คนลุงซื้อมาฝากพอดีมันขึ้นมากับต้มไก่เนาะพี่บ่าว
ได้เฮ็ดจังซี่บ่ครับลาบไก่อุบล
ลาบไก่อุบลบ่
ครับคือกันนะ
คั่นบักนาวเลยครับ
โอ้ส่วนส่วนส่วนมากที่เป็นอันตลาดเพชรจังขันเลย
แล้วก็จังเอาไป ลาบเป็ดเอาไปเจียวเอาไปคั่วใส่กระทะเลยแล้วแล้วแต่ลาบเป็ดกะ
ครับ ครับครับ ครับในสูตรครับแต่ว่าใกล้นี่สิทั่วห้อนรถ
มันแหละแล้วแต่ทางบ่
อันนี้
ครับครับ
อันนี้
แล้วแต่สูตรพื้นที่
คั่นแล้วก็ยังสิไปลวกน้ำร้อนครับบัดนี้
โอ้สูตรแต่ละสูตรนะครับเนาะ
ครับครับพี่น้องเขามันไก่เด้อครับ
หอมจักหน่อยเด้อครัว
ครับ
คั่วลูกทุ่งครับคั่วลูกทุ่ง
ก็น้อยๆนะน้องปินเนาะเออน้องปินนะนะ
คั่วทั้งเพจเท่าไหร่
ครับครับครับ
มันปินแล้วก็
ตกแรงหมดแล้วครับ
ครับจังหน่อยก็เศร้าฮ้อนเนาะไปเฮ็ดไปยังไปต้นน้องที่เอาเดี๋ยว เป็นยูเปียพุ่น
อันนี้นี่
โอ้
จักผู้ใดพาเฮ็ดดอกสูตรนี่กะ
บ้าน
แซ่บๆครับ
แต่ว่าตระกูลผมมัตยโสนะครับ
บ้านผมบ่
อืมบ่อุบลเก่าตัวไหน
จากอุบลเก่าแยก
ผมว่ายโสมันแยกจากอุบล
แยกออกจากอุบล
ครับครับ
อำเภอยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีนะ
ครับครับแม่นโอ้ยแต่แบบคนทางบ้านเดียวกันนี่นี่
ครับ
ผมเหมือนคนเห็นพี่บุญในพี่ม่วนเฮิรนเนาะ
อ๋อ
พี่ม่วนตอนนี้ยังไม่แยกพี่บุญมังสาหาร
บ้านไอ้จอนนี่เลยเนี่ย
ครับครับครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นรุ่นน้องอยู่หลายปีเพราะว่าบ่ได้ไปเรียนนำกันจักเทื่อหรอก
ครับ อืม
บอกง่ายบ่เห็นกันจักเทื่อนี่แต่
ครับ
นี่แต่ชื่อเพิ่นนะนี่ชื่อไอ้จอนนี่
ไปกันสิ
มีโอกาสก็สิไปแวะอยู่ดอกที่พี่บูลคือกันหั่นน่ะแต่ว่าเขาว่าห่างกันจะหาหกโลนึงคนลุงผลมาอยู่อุดรตั้งแต่น้อยพุ่นนะอืมตั้งแต่หลายปียังมาอยู่เซกามาฝังหลักอยู่เซกากับ
ครับ
เอา
ป้าเขาแต่ก่อนป้าเพิ่นก็มาเป็นครูอยู่นี่แหละอยู่คำตะการเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ครับ
เอา ไปจังไปกินข้าวนำกันพี่น้อง
ครับที่โอ้มีโอกาสที่ไปไปหาอัน
สวัสดีเด้อครับทั้งช่องงานกอคือครับ
ลุงคมคนอุบลครับ
ลุงคมคนอุบลครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายามมาในพ้นฮอดซื้อไก่บ้านมาฝากว่า
ครับครับ
ได้ซื้อมากก็สิลาบกันกินท่อนตัวบาทเนี่ย
ครับครับ
เอา
เยี่ยมวานิพนธ์ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สูตรผมผมจะคั่นน้ำมะนาวกันครับ
อืม
บ้านนี้เขาจะเอาไปเฮ็ดให้มันสุกกับ
อ๋อครับครับ
สิเอาน้ำปั้นมันนี่ลงเป็นน้ำต้มมาเนี่ย
อืม
กินข้าวน้ำกันซะก่อนครับมื้อนี้ได้มา
ครับ
มาเยี่ยมญาติยามหลายเทื่อกันถ้าเรากินข้าวน้ำแต่เทื่ออยู่
ครับโอ้ดีใจครับมาเยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับไกล
ครับ ครับ
สามสิบโลนะครับอยู่เซกาเนี่ย
อะไร
โอ้นี่ครับนี่เป็นสูตร สูตรก็คือเขาเขาคั่นบักนาวแล้วเนี่ยเนื้อมันจะเป็นผงคุยคือเขาก้อยปลาเนี่ยครับ
อืม
พี่ว่าได้ต้มอีกวะนี่
แล้วเขากับมาต้มเด้
ลวกซื่อๆนี่
นี่ก็คือเอาน้ำตัวนี้มา
มาลวก
อ๋อ
มาใส่ตัวนี้
ลวกซื่อๆนี่
ทีนี้เขาก็เทกลับ แล้วก็ลวกอยู่เนี่ยจนมันสุกอ่ะ
โอ
อืม
้
นี่ครับ
โอ้สูตรเพิ่น
สูตรทาง
มาเนี่ยมันมันห่อนแล้วเขาก็เทน้ำกลับ
บ้านเราเองก็แม่นต้มบ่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 
เอาน้ำเอาน้ำลวกนี่ไปใส่น้ำต้มนะครับ
ครับเพราะว่ามันสีสมอยู่นี้บัดนี้น้ำมันนะ
ครับครับ
น้ำเขาคั่นบักนาวนะครับ
อืม
แมันแท้ไก่ง่วงนะครับเด้อนี่ครับ
ครับโอ้ไปง่วงแก่ครับง่วง
มันพลอยมันพลอยครับไก่ง่วงนี่มันก็เกือบสุกแล้วครับนี่อีก
นอน
หาน้ำมาเดือดมาใส่อีกสามน้ำนะครับ สุกครับสุกแน่นอนครับเสร็จลาบไก่
ลุงลุงก็ได้ครับมาครับนี่ก็ได้ครับบ่ฮ้อน
อ่าอีกสองสามเทือครับสุกสุก <laughs> เยอะสุกสุกครับแน่นอนแต่ว่าหลายคนได้มากินสูตรนี้ก็ติดใจครับ
บ่เองสิเป็นเที่ยแรกนะเนี่ย
ตัวแรกยังได้ลาบไปกินอยู่
เป็ดนะบ่
ไก่นี่ล่ะ
ที่ใส่ละ
ลาบสูตรนี่แหละให้กินนะ
เตี้ย
จ้าจ้าจ้าครับ
ครับ
เห็นบัดนี้หรอก
ครับครับพี่น้องครับ
มา มาครับบัดนี้
ครับครับมามาครับวันนี้ลุงคมคนอุบลครับ
ครับ
ได้มาเยี่ยมยามนะครับน้องนุ่งนะครับบ่าวเอ
ครับ
บ่าววิพลอ่าน้องปินน้องที่แอลนะครับมากินเขาวเนาะ
เขา เขาเขาสวยก็มีนะครับ
ครับ
ได้ครับ
มากินเขาวบ้าน
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
ครับ
อยู่โคกน้องหน้าบ้านนิพลครับวันนี้บรรยากาศ
เอาน่ะ
เพิ่นนะ
ดับกินได้บ่
เพิ่นลาบไก่นะครับต้มไก่สู้กิน
ครับ มาสองสามเทื่อกับท่านเราได้กินข้าวน้ำกันในเทื่ออยู่
ไปเด้อจ้ะ
ครับครับโอ้ขอบคุณหลาย
รอบนี้ก็เลย ได้ถือไก่มาแล้วก็ลาบไก่กินเขาวซะก่อนครับต้มไก่ซะก่อนครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามเนาะพอเองเนาะที่มา
ครับ
อืมแซ่บอร่อย
เยี่ยมมายาม มาที่พ่นพร้อมมื้อนี้
เป่า
มาครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำกัน พี่น้องทั้งลุงอาคมคนอุบลครับเอาจังสิได้พบพ่อกันเรื่อยๆอยู่ดอกครับบัดนี้
หมดเช่นเดิม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไหมอร่อยไหม
อ่ากินของเราเพิ่มแซ่บ
อร่อยอืมแซ่บแซ่บสูตร
อืม
สูตรลวกพอดี
ถอนมันเบิดหรอ
ต้มส้มจักหน่อยเด้อจ้ะ
ถอนเนาะ
อืม
บ่แซ่บเด้พอดีเด้นี่ลุงก็มักจำนี่จ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ นี่ละ
หั่นอันไก่ลงไป
บ่พอดีอยู่นี่แซ่บอืม
ไปแล้ว
หลับไปบ้าน
มันแถมหลับบางแล้วครับ
ฮะ
มันบ่มีกินเนาะ
เดี๋ยวบ้าง
บ้านเฮากินบ่ได้ครับ มันเป็นผิดกฎหมายนะครับ
หลับบางเนาะ
หลับบาง ครับ
บ้านห้องหามอะ
มันบ่แตง
ของที่เอาเผ็ดไหมนั่นเผ็ดบ่
อืม
อยู่เมืองเล่าว
ลาบไก่บ้าน
เอากินจ้ำ
มันไปเล่าใกล้บ้าน
แต่ว่าเห็นนั่นในเห็นของบ้านที่พ่นไปปิ้งไปปิ้งไก่อันใส่ปลาแดกคักไว้ครับตรงพินเนี่ย
ครับ
แซ่บเลย
เมนูประจำ
เออ
เมนู
ไม่รู้
เมนูเฮ็ดไปเรื่อยอยู่ครับ
signature
ครับ
อืม
ปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
น้ำเฮา
นี่น้องที่เอากินเผ็ดนั่นแหละ
อยากฟังอะไรดีจ้ะมันไป
อืมเอา
พอให้กิน
อืม
ขวดนะขวดนะ
ครับก็ ผมจำเป็นอะไร
ร้านนี้เขาก็มา
คนนุ่งกับจังไรต่อ
เป็นไงครับลาบไก่
แซ่บๆครับโอ้ครับครับ
แซ่บค่ะแซ่บอร่อยมาก
ครับ
แซ่บครับบานิพนฝีมือบานิพลแซ่บอยู่สูตรเพิ่นเนาะมีสูตรอยู่
แซ่บ
ครับขันมักนาว
สูตรเคยเล่า
อ้าว
เป็นไงบ้างพี่
สุดยอดครับส้มดีถึกใหญ่ป่ะเนี่ย
แซ่บบ่อีหล่าแซ่บบ่
ตรงดี
โอ
เนี่ย
แซ่บค่ะ
้
แซ่บ
อื
หางเสียงไปไหน
บรรยากาศอบอุ่นพี่น้อง
นี่ครับต้มไก่ตีแต่บ่มีบักกอก สูตรใส่บักกอกก็แซ่บนะครับ
สูตรแซ่บประกอบอืม
ต้มไก่ใส่บักกอกก็แซ่บ
อืม
ใส่บักกอกเคยกินปะกูจับปะ
แต่ประกอบมันสิสมนะ
อืม
อยากไป
อยู่บ้านอยู่บ้านครับ
มันแล้วแต่บ้านดอกติ
เฮ้ยอีสานขนาดแท้ต้องหูจักไหมต้มไก่ใส่บักกอก
ใส่ใส่ใบมะขามใส่มะขามไปทำเนาะ
ใส่บักกอกทั้ง
ใส่ประกอบสิ
ทั้งแซ่บ
อืม
เราประกอบให้
โอ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยม
้ ครับ
น้องครับน้องใต้บ่าวนิพนธ์บ่าวเอน้องดินแล้วก็น้อง TL ครับ TL นะครับ กินข้าวกันลาบไก่ต้มไก่เนาะ
หลักไก่ ครับ
ครับก็แซ่บครับขอบคุณ
ครับ
ครับมาเยี่ยมมายามนะครับมีโอกาสเรียนมาหานะครับน้องอันนุ่งทั้งทีครับ
ครับ ครับก็อ่ายินดีต้อนรับครับแล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามมากอะโอ้ถือ เราอยากได้กินอุดมสมบูรณ์ตัวมาหา
ครับครับ
อ่า ก็ถือไก่มาเอาในพ้นก็เลยว่าโอ้ต้มกันกินแล้วครับไก่กับลาบกันกิน
ครับ
อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่อบอุ่นมากครับที่มีทั้งลุงลุงคมคนอุบลนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายามกัน
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับแล้วก็อ่าพาไปพามาทั้งนี้ยินดีต้อนรับครับแวะเข้ามากินข้าวกินน้ำน้ำกันมาหาสู่กันบ่ไก่เซกากับบ่ไก่นะครับเนาะเอามีโอกาสที่ไปเยี่ยมมายามทั้งพุ่นอยู่หรอกครับ
ครับเท่าไก สามสิบโล ครับครับสามสิบโล
อ่าสิไป เยี่ยมมายามพุ่นอยู่
อยู่หลังปตทครับ
นี่ก็เรื่องกินกระแซ่บอุดมสมบูรณ์อบอุ่นพออ่าบ่เอเอาพอยังยังไงบ่เอ
เอาเอาที่ฝากใช่ไหม
ครับอ่าขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมคลิปของคุณลุงนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ฝากพี่น้องที่ติดตามบ่าวเอกับบ่าวนิพนธ์อยู่แล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้คุณลุงนำนะครับ
นั่นเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจคุณลุง
เป็นมิตรภาพที่อบอุ่น
ครับ ครับ
นะครับ ขอบคุณสำหรับเอาไก่มาให้ลาบแซ่บๆนะครับ
ครับ ครับครับ
คือไอ้เส้นก๋วยจั๊บมาฝากพร้อม
ครับนี่เป็นก๋วยจั๊บครับ
แต่ยังแน่ครับมาฝากว่าตอนโอ้แต่ไก่เคยอุดมสมบูรณ์
มีไก่ ครับมีของฝากมาฝากพร้อม
ใครใครได้ ไปจับได้บักโม่แตงโม่ครับ
เออ
ครับ
ไข่
ได้ของมาฝากน้องพี่แอล
ว่าแต่มาเยี่ยมมายามก็ดีใจแล้วครับมาว่าต้องถือมาหลายก็ได้ครับ
ครับ
ครับครับครับ
เกรงใจคือกันว่าแต่มาเยี่ยมมายามมากินเขาวน้ำมาเล่นมาแอนน้ำกันเท่านี้ก็ถือว่ามีความสุขหลายนะครับ
เอา
ดีใจแห้งแล้ว
ครับแล้วทีนี้พอ
ครับ
ล่าเนอกจากนั้นเนอกครับภารกิจ
ครับ ครับ
ฝากพี่น้องกำลังใจให้ อ่าลุงคมคนอุบลผมด้วยครับพี่น้องบ่าวนิพลพี่น้องบ่าวเอทีมงานบรรณาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่เขามาให้กำลังใจบ่าวนิพลคนตากาพอ
ครับ
ก็ฝากพี่น้องไว้ทำครับ
ครับครับพี่น้องครับเนาะ
ครับ
ลาพี่ลาน้องเนี่ยก็เจ้าของ
อ่า
โอ้ครับ
ช่อง
อ่าเจ้าของช่องล่าที่ล่าน้อง
ครับครับ ครับก็ทีนี้ล่าพีล่าน้องนะครับ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ
ทั้ง เจอกันไหมทั้ง ที่คลิปหน้าเนาะทั้งฟังไทยฟังเล่าวนะครับ <laughs> ก็เป็น FC กดไลค์กดกระดิ่งนะครับให้กำลังใจเลยของไม้นะครับลุงคมคนอุบลครับ สวัสดีครับครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ